สวัสดีค่ะ มาพบกับวันพระประจำเดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะคะ สำหรับเดือนนี้มีวันพระตรงกับวันไหนบ้าง ดังนี้เลยค่ะ วันศุกร์ที่หนึ่งเมษายน ซึ่งตรงกับแรมสิบห้าค่ำ เดือนสี่ ปีฉลู วันเสาร์ที่เก้าเมษายน ซึ่งตรงกับวันขึ้นแปดค่ำ เดือนห้า ปีขาน วันเสาร์ที่สิบหกเมษายน ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนห้า ปีขาน วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่เมษายน ซึ่งตรงกับวันแรมแปดค่ำ เดือนห้า ปีขาน วันเสาร์ที่สามสิบเมษายน ซึ่งตรงกับแรมสิบสี่ค่ำ เดือนห้า ปีขาน แล้วกลับมาพบกันใหม่กับวันพระเดือนหน้าได้ที่นี่ สวัสดีค่ะ